ครับ สวัสดีครับ ผมภูเบศวร์ วัชรหิรัญนะครับ ผมเป็น partner กับบริษัท Unilever ครับ ผมอยู่ในตำแหน่ง Area Executive Business Partner ครับ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็คือผมป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ชนิดติ่งเนื้อกรรมพันธุ์นะครับ วันที่ป่วยเป็นก็รู้สึกตกใจ แต่ว่าเราลุกขึ้นมาสู้นะครับ เพราะว่าช่วงระหว่างการรักษาผมก็มีตัวช่วยในการรักษานะครับ ก็คือรักษาในแผนปัจจุบันตามปกตินะครับ ซึ่งจะต้องทำคีโมทั้งหมด สิบสอง ครั้ง จบการรักษาโดยที่ทำทั้งหมดก็คือ เก้า ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่พบเชื้อนะ ตั้งแต่วันที่รู้นะครับ ใช้คำว่าตัวเองจัดเต็มกับเสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ Beyond นะครับ บียอนด์ มากิพลัส นะครับ บียอนด์ ร็อกเบอร์กี้พลัส แล้วก็ บียอนด์ ไลฟท์เซ็นเชียล นะครับ คือจะเรียกว่าชุดคิงนะครับ High Super Antioxidant นะครับ มันช่วยให้ ผมย่อระยะเวลาการรักษานะครับ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายกลับมาแข็งแรงดังเดิม ผมใช้คำว่าวันนี้มันรู้สึกว่าร่างกายเรา Recovery กลับมาเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่วันที่รู้สึกว่าป่วยเป็นจนมาถึงวันนี้ก็คือไม่เคยขาดชุดคิงเลยนะครับ ทานอย่างต่อเนื่องนะครับ ร็อกเบอร์กี้กับมากิพัทอย่างละ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ mix รวมกันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ทานอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำ ช่วงที่หยุดการให้คีโมหมายความว่าให้คีโม สอง สามวัน สอง คืนนะครับ ผมจะไม่ได้ทาน Life Essential นะครับ จะมาทานตอนพักฟื้นตัว เพื่อให้สร้างภูมิคุ้มกันทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะไปทำคีโมครั้งต่อไปด้วย สาม ผลิตภัณฑ์นี้จะทำให้ผมเนี่ยพร้อมที่จะไปสู้กับคีโม แล้วก็จบการรักษาแบบ success case นะครับ การทานอาหารเสริมควบคู่กับการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับ จนถึงปลายทางของความสำเร็จในการรักษานะครับ ขอบคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆนะครับ จากบริษัท Unilever นะครับ ขอบคุณนวัตกรรมที่สุดยอดที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีดังเดิมได้ ขอบคุณ Unilever Life ครับ ขอบคุณมากครับ